ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของสวัสดีอาเซียนนะครับอย่างที่เกริ่นไปในช่วงที่แล้วครับว่าจะพาไปดูตลาดปลาเมียนมาแต่ว่าถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยนึกถึงตลาดปลาคงเป็นที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ของเมียนมานี้ตลาดปลาจะหน้าตาเป็นยังไง เหมือนของบ้านเราหรือเปล่า ไปดูกันค่ะ
เวลาที่เรานึกถึงตลาดค้าส่งปลาที่กรุงเทพนะคะ เราก็มักจะนึกถึงสะพานปลาแถวเจริญกรุง แต่ถ้าเป็นค้าส่งผักผลไม้ เราก็มักจะนึกถึงตลาดไทยแถวรังสิต วันนี้ค่ะ สวัสดีอาเซียน เราจะพาไปบุกสะพานปลา และตลาดค้าส่งผลไม้ใหญ่ที่สุดในเมืองย่างกุ้งสหภาพเมียนมากันดูบ้าง ไปกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราไปลุยกันที่สะพานปลาค่ะ ดิฉันและทีมงานนะคะ ออกเดินทางกันตั้งแต่ตีสี่กว่าๆจากโรงแรมแถวเจดีสุเหร่ใจกลางเมือง ไปจนถึงถนนจีมินไดคันนาริมแม่น้ำย่างกุ้ง ซึ่งเป็นที่ตั้งของสะพานปลาแห่งนี้ค่ะ
ขณะนี้เวลาก็ประมาณตีห้าครึ่งในเมืองย่างกุ้งนะคะ เราก็อยู่ที่ตลาดปลานะคะ ที่ชื่อว่าสารเปี้ยค่ะ แล้วก็จะเห็นผู้คนนะคะมาซื้อปลากันเหมือนสะพานปลาบ้านเราอะนะคะ ซึ่งปลาที่นี่เนี่ยจากการที่เราเดินสำรวจนะคะ ก็พบว่าปลาที่นี่ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
เรือมากมายหลายลำจะเริ่มจอดเทียบท่ากันตั้งแต่เวลาประมาณตีสองค่ะ จากการที่เราได้ไปสอบถามนะคะ ก็พบว่าปลามาจากทะเลสาบหลายๆแห่ง
ก็นี่นะคะปลาอย่างนี้นะคะก็ คือหน่วยการวัดนะคะจะเป็นหนึ่งตะเป๊กตาก็คือว่าประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งกิโลกว่าบ้านเรานะคะ ซึ่งราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย จานนะคะ หรือว่าประมาณ หกสิบ กว่าบาทบ้านเราค่ะ โลละหกสิบค่ะ
ปลาที่สะพานปลาสารเปี้ยนี้นะคะ เมื่อนำลงมาจากเรือ จะมีการคัดแยกเพื่อขายในเมืองย่างกุ้ง ส่งไปภายในประเทศและเพื่อการส่งออกค่ะ
และนี่นะคะก็คือขั้นตอนในการแพ็คปลาเพื่อเตรียมส่งนะคะเขาก็ใช้ใบ ที่สีเขียวนะคะที่เห็นก็คือว่าเรียกว่าเอกแบนนะคะ แล้วก็จะใส่นะคะน้ำแข็งลงไปอย่างนี้แล้วก็ใส่ปลา ซึ่งปลาตัวนี้นะคะเราถามราคาแล้ว ซึ่งราคาก็ประมาณโลกว่าๆเนี่ยจะประมาณห้าสิบกว่าบาทนะคะ แล้วเขาก็กำลังแพ็คปลาแบบนี้เพื่อเตรียมส่งต่อไปค่ะ
พอฟ้าสว่าง ความวุ่นวายก็เริ่มน้อยลง
หลังจากที่เมื่อเช้ามืดนะคะ เราก็จะเห็นผู้คนขวักไขว่มากมายนะคะ เตรียมขายปลาแล้วก็เตรียมมาซื้อปลากัน นี่ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะ นี่ประมาณแค่หกโมงครึ่งเอง จะเห็นได้ว่านี่ตลาดเริ่มวายแล้วค่ะ
เป้าหมายต่อไปของเรานะคะ ก็คือตลาดค้าส่งผักผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดในย่างกุ้ง ตลาดตีรีมิงกลาค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดตีลีมิงกลาค่ะ ซึ่งเป็นตลาดค้าส่งใหญ่แห่งหนึ่งในเมืองย่างกุ้งนะคะ ที่นี่เป็นจุดสำคัญในการกระจายสินค้าประเภทผักผลไม้ค่ะ
เราถึงตลาดตีรีมิงกลาประมาณเกือบเจ็ดโมงค่ะ เราก็เห็นรถขนผักผลไม้ขนาดใหญ่จำนวนมาก ผ่านเข้าออกประตูของตลาดแห่งนี้ ขณะเดียวกันนะคะ เราก็เห็นประชาชนทั่วไปหอบหิ้วผักผลไม้หลายชนิดจำนวนมากสวนออกมา ทางเจ้าหน้าที่ของตลาดไม่อนุญาตให้เราเข้าไปถ่ายทำด้านในค่ะ แต่ยินดีที่จะยอมให้ข้อมูล เขาบอกว่าตลาดแห่งนี้นะคะ เป็นตลาดค้าส่งผักผลไม้ รวมถึงดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในย่างกุ้งเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ สินค้าประเภทผักผลไม้ส่วนใหญ่นำมาจากรัฐฉาน เขตลุ่มน้ำเอราวดี และมาจากประเทศจีน ซึ่งผักผลไม้รวมถึงดอกไม้เหล่านี้นะคะ จะถูกส่งไปขายในย่างกุ้ง และกระจายไปทั่วเมียนมา ศักดิ์ชาญชัยอัครพงษ์ถ่ายภาพ อรวีแตงมีแสง รายงานจากเมืองย่างกุ้งสหภาพเมียนมา
โอ้เห็นได้ว่าตลาดปลาที่เมียนมานี่มีราคาที่ถูกนะคะ แล้วก็อาหารนี่ก็สดมากเลย
ครับ กิโลละหกสิบ กว่าบาทนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นซอกหลืบไหนของเมียนมาแล้วก็ในย่างกุ้งนะครับ
โอ้ ค่ะ
คุณอรวีก็จะตามไปเก็บเรื่องราวดีๆกลับมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนครับ
ไป ค่ะ